มาครับ มาครับ มาครับ
คั่วบ่าถั่วบ่าเขือ
อันนี้แม่กิ๊บต้มบ่าเขือทาไว้นี่แล้วนะ บ่าเขือเริ่มสุกแล้วก็ใส่บ่าแข้งกับบ่าถั่วลงไปเลยนะครับเนาะ ได้ตี้แล้วครับ ตักพักไว้เลยเนาะ ตึงบ่าแข้งบ่าเขือบ่าถั่วนี่นะ ละไว้หื้อมันเย็นสักกำเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปซอยครับผม ระหว่างตี้รอบ่าเขือบ่าถั่วบ่าแข้งเย็นนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่เกียร์ก่อนเลยครับ ชูรสอันนี้ของโปรด ตามใจชอบครับ จะใส่หมดอ้อมนี่ก็ได้นะครับ <laughs> ข่า หอมเตียม หอมแดง แล้วก็พริกแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะตำข่าหื้อแล้วก่อนเนาะ เสียงสากกระทบครกมันตึงเป๋นเสียงตี้ดังปกปกปักปักแต๊ๆ นะครับเนาะ ตึงอย่างเสียงลาบอะครับ <laughs> หอมเตียมเนาะ อันนี้เป๋นหอมจีนครับ หอมจีน ใส่ไปครับผม ตำข่า ตำหอมเตียมแล้วดีแล้วก็พริกแห้งครับผม พริกแห้งคั่วนะครับเนี่ย ใส่พริกแห้งลงไปนะครับเนาะ หอมแขกใส่ไปเลย เอาละครับเนาะ มักกะปิ ใส่กะปินะครับ มักป๋าห้าใส่ป๋าห้า บ้านผมมักป๋าห้าครับ ป๋าห้าใส่ไปสักจ้อนเนาะ
เดี๋ยวแม่กิ๊บจะเป๋นแผนกซอยนะเจ้า บ่าถั่วแม่กิ๊บชอบแบบ บ่ต้องน้อยแต่ว่า บอกมันบ่ลำเนาะ
ครับ
เอาแบบบ่ใจ้ใหญ่แต่ว่านะ หมกหม้อเนี่ย
ครับ บางบ้านเปิ้นก็ลาบก่อนนะครับ หรือว่าบางบ้านก็เอาไปใส่ในครกตำก็ได้
อ๋อ
บ้านเฮาคั่วเนาะ
บ้านเฮาไปคั่วเจ้า แล้วก็ทำแบบชิ้นใหญ่ๆ
ครับ
นี่ บ่าเขือ
บ่าเขือก็ซอยใหญ่ๆ เลย
แม่น บ่าแขว้งนี่เฮาก็จะเด็ดเป๋นแก่นนะเจ้า
วันก่อนผมโซโล่เดี่ยวนะครับเนาะ เนี่ยคลิปอัน อย่างก็ไม่คลิปคั่วนะ
คั่วไง
คั่วมันติดไม้ไป มีไผผ่อครับ แม่กิ๊บมาจ้วย
เออ
วันนี้แม่กิ๊บมาจ้วยนะครับเนาะ เอาแอดตี้ฮักเมาแม่กิ๊บนะครับ
<laughs>
เข้ามาผ่อนักๆ แล้วจ้วยไลก์จ้วยแชร์ด้วยครับ ผมเนี่ยคนเดียวมีไผผ่อครับผม
โอเค
นี่ครับ นี่ พักไว้ก่อน
อันนี้ใส่ใบมะนาวด้วยนะเจ้า ซอยบางๆ นะ
ซอยบางๆ นะ โอเคครับผม ต้นหอมผักป้อม ใบมะนาวก็ซอยไว้เรียบร้อย ตั้งหม้อขางใส่น้ำมันพืชลงไป อันนี้เป๋นน้ำมันตี้แม่กิ๊บทอดหมูไว้นะครับ เครื่องพริกตี้เฮาตำไว้ เอาใส่ลงไปคั่วเลยครับ คั่วเคี่ยงหื้อมันหอมๆ สักกำก่อนเนาะ
บ่าถั่วบ่าเขือนะเจ้า
บ่าถั่วบ่าเขือบ่าแข้งใส่ลงไปคั่วเลยครับ หอมสดๆ ด้วย
ผัก จริงๆ มาผักอย่างเอามาคั่วกันเลยนะบ่เนาะ
ใช่ครับผม จิ้มรสเอาจ๋นจับปากจับเฮากับปิด เออ ลืมมาแม่กิ๊บ
ลำก็ผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่นะเจ้า
น้อยเดียวนะแม่กิ๊บนะ ใส่นักเลย ปอ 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 ใส่ไปเห็นไหม พอแล้วครับ หมูทอดครับผม สามจั้นทอดใส่ไปเลย เดี๋ยว โอ้โห ปิดแก๊สแล้วก็ใส่ใบมะนาวนะครับ ต้นหอมผักป้อม คนแหมกำ จากนั้นก็ตักไปกิ๋นกับแคบหมู กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นะแม่กิ๊บนะ
แม่นเจ้า
กับผักกระถินนะครับ มีผักหยังก็เอามากับนะครับเนี่ย วันนี้เฮามีบ่าแตงกับบ่าแตงครับเนาะ ตักไปจิ้มกั๋นเลย สุดยอดกว่านี้มีแหมแล้วครับเนาะ โรยผักเพิ่มแหมสักหน่อยเนาะ แล้วก็หมูทอดนะครับเนาะ สุดยอดกำแล้วครับ กับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เอา นี่ออก
เน้นจิ้นกับเน้นบ่าถั่วเลยเจ้า
ครับ หมูครับ ลำแต๊ครับผม